สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องชีวิตติดดิน in Germany นะคะ ช่องที่นำเสนอเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ การเดินทาง การใช้ชีวิต การทำสวนนะคะ แบบชีวิตง่ายๆค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมีภาพสวยๆริมทางนะคะ จากการเดินทางค่ะ แล้วก็ดนตรีฟังสบายๆนะคะ แต่เนื่องจากว่าให้ฟังดนตรีและดูภาพนั้น ตลอดทั้งคลิปเลยก็กลัวเพื่อนๆจะเบื่อนะคะ ก็เลยวันนี้ก็เลยจะมานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศเยอรมนีสักนิดนึงนะคะ หลายๆท่านรู้จักชื่อประเทศเยอรมันดีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะคะว่าประเทศเยอรมันนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ ก็ชมวิวทิวทัศน์จากการท่องเที่ยวนะคะ ในประเทศเยอรมันไปพร้อมๆกันด้วยเลยค่ะ ประเทศเยอรมนีนะคะ หรือชื่ออย่างเป็นทางการก็คือสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีค่ะ ประกอบด้วยรัฐองค์ประกอบทั้งหมด 16 รัฐนะคะ มีพื้นที่ประมาณ 357,000 ตารางกิโลเมตรนะคะ แล้วก็มีประชากรมากถึง 85 ล้านคนค่ะ เมืองหลวงของเยอรมันนะคะ หรือมหานครที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ก็คือกรุงเบอร์ลินค่ะ แล้วก็ยังเป็นเมืองที่มีประชากรมากที่สุดในประเทศด้วยนะคะ ส่วนศูนย์กลางทางเศรษฐกิจนั้นจะอยู่ที่เมืองแฟรงก์เฟิร์ตค่ะ การเมืองการปกครองนั้นนะคะ จะปกครองระบอบประชาธิปไตยเชิงเสรีภาพและก็รัฐสวัสดิการค่ะ เยอรมนีนะคะมีพรมแดนทางทิศเหนือติดทะเลเหนือนะคะ แล้วก็ติดประเทศเดนมาร์ก แล้วก็ทะเลบอลติกนะคะ ทางทิศตะวันออกติดโปแลนด์ ประเทศสาธารณรัฐเช็กนะคะ ทางทิศใต้นะคะ ติดออสเตรียแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ส่วนทางทิศตะวันตกทางฝั่งบ้านหน่อยนะคะ จะติดกับฝรั่งเศส ลักเซมเบิร์ก เบลเยียม แล้วก็เนเธอร์แลนด์ค่ะ ประเทศเยอรมันนั้นนะคะ เป็นประเทศที่มีประเทศเพื่อนบ้านมากที่สุดถึง 9 ประเทศนะคะ ซึ่งเยอะที่สุดในยุโรปค่ะ ลักษณะทางสภาพภูมิศาสตร์นะคะ จะมีความแตกต่างกันไปนะคะ ทั้งทางเหนือแล้วก็ทางใต้ค่ะ โดยมีทั้งพื้นที่ราบทางตอนเหนือ แล้วก็เทือกเขาที่สูงๆนะคะ ทางภาคใต้ค่ะ แล้วก็เยอรมนีนะคะ ยังมีทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญได้แก่ แร่เหล็กนะคะ ถ่านหิน ไม้ ลิกไนต์ ยูเรเนียม ทองแดง และก็ก๊าซธรรมชาตินะคะ ส่วนสภาพภูมิอากาศนะคะ ประเทศเยอรมนีนั้น ส่วนใหญ่จะมีสภาพอากาศที่อบอุ่นค่ะ ฤดูหนาวก็จะมีตั้งแต่อากาศหนาวถึงหนาวมากนะคะ ขึ้นอยู่กับพื้นที่ค่ะ การเมืองการปกครองของเยอรมันนั้นนะคะ หลังจากที่รวมประเทศตั้งแต่ปี 1990 นะคะ ซึ่งหลายท่านก็ทราบอยู่แล้วว่า หลังจากสงครามโลกครั้งที่ 2 นั้นนะคะ ประเทศเยอรมันก็ถูกแบ่งเป็น 2 ส่วนนะคะ คือเยอรมันตะวันออกกับเยอรมันตะวันตกนะคะ แต่หลังจากการรวมประเทศหลังปี 1990 นะคะ ก็มีการผนวกประเทศเยอรมนีเข้าด้วยกันนะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนระบอบการปกครองเสียใหม่นะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีการบรรจุกฎหมายต่างๆนะคะ เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญ เกี่ยวกับความเป็นอยู่ต่างๆนะคะ โดยมีกฎหมายใช้ร่วมกันนะคะเพื่อนๆ ด้านการเมืองนั้นนะคะ ก็จะมีฝ่ายบริหารนะคะ ซึ่งประเทศเยอรมันนั้นก็จะมีประธานาธิบดี1คนนะคะ แล้วก็มีนายกรัฐมนตรี1คนค่ะ การเรียนการศึกษาในเยอรมันนั้นนะคะ ภาคการศึกษาบังคับนะคะ จะเริ่มตั้งแต่อายุ 6-18 ปีค่ะ รวมทั้งหมด 12 ปีนะคะ ซึ่งนักเรียนจำเป็นต้องเรียนหลักสูตรภาคบังคับอย่างน้อย 9 ปีค่ะ โดยโรงเรียนส่วนใหญ่นะคะ เป็นโรงเรียนของรัฐบาลค่ะ เรียนฟรีโดยไม่ต้องเสียค่าเล่าเรียนนะคะ หนังสือและตำราเรียนนะคะ มักจะมีให้นักเรียนยืมใช้ไม่ต้องซื้อนะคะ นอกเสียจากว่าเป็นหนังสือหรือว่าสมุดแบบฝึกหัดอะไรประมาณนี้นะคะ ที่ว่าจะต้องซื้อบ้าง โรงเรียนเอกชนก็มีนะคะ แต่ว่าจะมีไม่เยอะนะคะเพื่อนๆ ส่วนเรื่องอาหารของชาวเยอรมันนั้นนะคะ เขาก็มีวัฒนธรรมการกินคล้ายๆกับประเทศสวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็ประเทศออสเตรีย ซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้าน แล้วก็ใช้ภาษาเยอรมันพูดเหมือนที่เยอรมันนะคะ ก็จะนิยมบริโภคเนื้อสัตว์นะคะ พวกหมูไก่แล้วก็เนื้อวัว อาหารที่ขึ้นชื่อของเยอรมันก็แฮมแล้วก็ไส้กรอกเยอรมันนะคะ ซึ่งพวกเราก็รู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ เป็นหนึ่งในอาหารประจำชาติที่มีชื่อเสียงโด่งดังทั่วโลกนะคะ โดยเยอรมนีนั้นผลิตไส้กรอกมากกว่า 1,500 ชนิดเลยค่ะ สำหรับเครื่องดื่มนั้นนะคะ ถึงแม้ว่าประเทศเยอรมันจะมีพื้นที่ที่ปลูกองุ่นไวน์นะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเครื่องดื่มที่นิยมบริโภคก็คือแอลกอฮอล์ที่เป็นเบียร์ค่ะเพื่อนๆ ซึ่งเบียร์นะคะก็จะมีความแตกต่างกันในแต่ละพื้นที่ค่ะเพื่อนๆ ในแต่ละรัฐแต่ละเมืองนะคะ เขาก็จะมีการผลิตเบียร์ของเขาเองค่ะ ซึ่งเมื่อคุณเข้าไปในซุปเปอร์มาร์ทนะคะ ก็จะพบเบียร์ยี่ห้อต่างๆมากมายเลยค่ะ นี่เป็นสาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งนะคะที่ลูกหน่อยนะคะ เมื่อก่อนสะสมฝาเบียร์ค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามันจะมีเยอะมากๆ แล้วก็มีความแตกต่างกันค่ะ สำหรับเทศกาลที่เป็นที่รู้จักแล้วก็สำคัญในเยอรมันนะคะ ก็มีอยู่อย่างเช่นเทศกาล Oktoberfest นะคะ ก็จะเป็นเทศกาลที่สตรีชาวเยอรมันนะคะ แต่งกายในชุดพื้นเมืองนะคะ เป็นชุดดั้งเดิมของรัฐบาวาเรียค่ะ หรือที่เรารู้จักกันในรัฐบาเยิร์นนั่นเองนะคะ เทศกาลนี้ต้นฉบับจะอยู่ที่เมืองมิวนิกนะคะเพื่อนๆ หรือว่าภาษาเยอรมันเรียกว่ามึนเชียนนะคะ แต่ว่าทุกวันนี้นะคะ เทศกาลนี้ก็แพร่หลายมากขึ้นนะคะ มีหลายๆเมืองนำมาจัดเพื่อเป็นเทศกาลเบียร์ขายเบียร์นะคะเพื่อนๆ ก็จะมีการดื่มเบียร์นะคะ แล้วก็มีอาหารเมนูชั้นนำนำเสนอนะคะ เช่นขาหมูย่างนะคะ ไส้กรอกอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็มีการดื่มเบียร์แก้วใหญ่ๆค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มีคนเสิร์ฟใส่ชุดสวยๆชุดพื้นเมืองนะคะ ส่วนเทศกาลอื่นๆที่เป็นที่รู้จักกันนั้นก็คือเทศกาลคาร์นิวาลนะคะ ซึ่งจะมีการปิดถนนกลางเมืองนะคะ มีการเดินขบวนพาเหรดนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่สีสันฉูดฉาดใส่หน้ากากนะคะ เพื่อปกปิดตัวตนนะคะ สำหรับเทศกาลคาร์นิวาลนั้นก็มีให้เห็นอยู่ทั่วไปนะคะ ในหลายๆเมืองค่ะ ส่วนกีฬาที่ชาวเยอรมันนิยมมากที่สุดนะคะ ก็คือฟุตบอลค่ะเพื่อนๆ ซึ่งการแข่งขันฟุตบอลนั้นนะคะ ก็จะมีลีกในประเทศนะคะ ที่มีชื่อเสียงมากมายค่ะ แล้วก็มีทีมฟุตบอลที่มีชื่อเสียงด้วยนะคะ ส่วนภาษาเยอรมันนะคะ หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าภาษาดอยช์นะคะ ก็จะเป็นภาษาที่มีคนพูดเป็นภาษาแม่มากที่สุดในสหภาพยุโรปนะคะ โดยประเทศที่พูดภาษาเยอรมันนะคะ ก็ได้แก่ประเทศออสเตรียค่ะ ลิกเทนสไตน์นะคะ สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ลักเซมบวร์กนะคะ แล้วก็ แคว้นบางแคว้นในอิตาลีนะคะ แล้วก็เบลเยียมค่ะเพื่อนๆ แล้วก็บางส่วนของโรมาเนียนะคะ แล้วก็มีบางส่วนของประเทศฝรั่งเศสก็พูดเยอรมันเช่นกันค่ะ ส่วนตัวอักษรนั้นนะคะ ก็จะใช้ตัวอักษรทั่วๆไปเหมือนภาษาอังกฤษนะคะ แต่ก็จะมี 4-5 ตัวอักษรเท่านั้นนะคะ ที่ใช้แตกต่างกัน แล้วก็ใช้เฉพาะภาษาเยอรมันเท่านั้นค่ะ ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นในเมืองใหญ่ค่ะเพื่อนๆ ก็อย่างเช่นเบอร์ลินนะคะ หรือว่าฮัมบวร์กนะคะ หรือว่ามิวนิกนะคะเพื่อนๆ ไลป์ซิกนะคะ หรือว่าโคโลน หรือว่าเมืองเคิร์นนั่นเองนะคะ ก็เป็นที่น่าสนใจค่ะ แต่ว่าเพื่อนๆทราบไหมคะว่า เมืองเล็กๆนะคะ ทุกๆจุดทุกๆเมืองนั้นจะมีความน่าสนใจที่แตกต่างกันนะคะ มีบ้านเรือนเก่าๆให้ได้ชมนะคะ มีธรรมชาติที่สวยงามค่ะ ก็ไม่ใช่เฉพาะในเมืองใหญ่ ตึกรามอาคารสวยๆเท่านั้นนะคะ ก็ยังมีธรรมชาติที่สวยงามค่ะ สำหรับการคมนาคมในประเทศเยอรมันนั้นนะคะ ก็สะดวกสบายค่ะ มีรถไฟความเร็วสูงนะคะ มีรถไฟฟ้านะคะที่ใช้กันในเมืองค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าเกิดโดยสารทางรถยนต์นะคะ ก็จะมีทางด่วนหรือว่าที่เรียกเป็นภาษาเยอรมันว่า Autobahn นะคะ ซึ่งทางด่วนนี้นะคะก็ให้ประชาชนแล้วก็ผู้ที่สัญจรผ่านไปผ่านมาใช้ฟรีโดยไม่เก็บค่าผ่านทางใดๆทั่วทั้งประเทศค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความเพลิดเพลินจากวิวทิวทัศน์สองข้างทางนะคะ และก็ได้รับความรู้แล้วก็รู้จักประเทศเยอรมันมากขึ้นนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็มีความตั้งใจที่อยากจะแบ่งปันนะคะ ความสวยงามของประเทศนี้ค่ะเพื่อนๆ สำหรับท่านใดที่มีการวางแผนมาเที่ยวเยอรมันนะคะ ก็หาข้อมูลดีๆนะคะเพื่อนๆ ประเทศนี้มีอะไรให้ค้นหาอีกเยอะแยะเลยนะคะ ในมุมที่เราไม่ทราบ แล้วก็ไม่เคยรู้มาก่อนนะคะ สำหรับตัวหน่อยเองนะคะ 17 ปีที่อยู่ที่นี่นะคะ มีความรู้สึกว่าที่นี่ก็เหมือนเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งนะคะ เป็นที่ที่หนึ่งสำหรับเราที่จะใช้ชีวิตค่ะเพื่อนๆ การเดินทางนั้นไม่มีสิ้นสุดจริงๆนะคะ ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เพื่อสร้างสรรค์ประสบการณ์นะคะ ให้กับตัวเอง แล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองเป็นนะคะเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปก็รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่ส่งมาให้กันอย่างสม่ำเสมอเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับช่องชีวิตติดดิน in Germany ในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ